โอ้โดนมาติด
เฮ้ยไม่เป็นไรกูรวยอยู่เหลือ50
ใครอยู่กูเนี่ย
กูตัดโมชิโมชิกูตัดหลังให้
กูยาวกูยาวกูโดนทองกูยาว
โมชิไปช่วยโมชิไปช่วย
กูยาวกูต่อยเยอะมากกูต่อยเยอะมากกูโดนสองกูต่อย
มาแล้วเพื่อน
ตาย
ตาย
เยอะมาก
กูเหลือ24กูยาวอยู่ตายจบ
เหลือ 20 กัน ชนะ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 
ตัด
ตัดดิ
ปล่อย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 
ด่ามันดิ
สวยตาย
เออเหี้ย
ตบไอ้สัตว์
เหี้ยนี่ก็ไอ้สัตว์
พ่อมตายเหี้ย
หวยกระจอก
และในความเป็นจริงที่กูต้องเจอกูมักจะทำได้ดีเสมอมาถึงเวลาที่บีบบังคับและเวลาที่กดดันผ่านมา
รวยอยู่
ยาวยาวยาว
กี่ฤดูกูไม่ได้นับกูไม่ได้จดจำอย่าเสือกกับเด็กเพิ่งเกิดเมื่อวานมาเทียบกับกูมันคนละบริบทกันกูก็แค่เมาไปจนหมดวันทุกสิ่งทุกอย่างกูทำเองไม่เคยต้องพึ่งมึงถ้าจะพาไปเอาก็บอกว่าเอาและไม่ต้องไปอ้างบุรีรัมย์ขึ้นมาดูกันสักครึ่งหนึ่ง
ใส่ไปสองใส่สองมันเอาสองมันเอาสองเยอะ
I'm still doing the same thing do it like a gang bang now I'm sitting with my man still riding with my gang I do it all for my family บาง
ตายตาย
เจ็บมากกูบัม
คนก็เรียกกูอิวหรือไม่บางคนก็เรียกกู Mr. Legendary ถ้าจำไม่ผิดกูคิดว่าบอกมึงไปหลายทีพวกมึงเกิดไม่ทันอย่าลองของ don't even try me เวลาก็เปิดเพลง
ยาวตัวแรกกูยาวตัวแรกกูยาว
ตัวแรกพังตัวแรกพังมาก
กูเธอรับไม่ได้มึงก็รีบไปผูกคอตายสิก็มีแต่เพลง
กูต่อยอยู่กูต่อยอยู่กูยาวตัวแรกกูยาว
I'm sitting with my man
อยู่กูยาวอยู่กูยาวอยู่
ยัด
ไม่ว่านาน
เริ่ม
กูยาวท้ายกูยาวท้าย
เท่าไร I'm still doing the same thing
ยัดดิ
ยัดอยู่ต่อยอยู่
แชร์อยู่กูรวยอยู่กูรวยอยู่ ตาย
สวย
ออกคนนึงออกคนนึงเหลือ28นะ
กูออกกูเหลือ40
ตาย
ไปกูเหลือ40กูเล่นไง
ออกให้เล่นเลยเล่นเลย ไม่ตายนะเหลือ 3 เหลือ 3เหลือ3
กูเหลือ 24 นะ
ตัดดิ
ตาย เฮ้ยเหี้ย
กูตัดให้
กูยาวตัวสอง เฮ้ย
กูยาวอยู่กูยาวอยู่
ใครที่มีปัญหาก็ให้มันมาได้ชิงดาวดิอะไรกันนักกันหนาก็ให้มันมาได้ชิงดาวดิและกูเตือนไว้ก่อนอย่าสึกกับมาที่เคทาว
รวยอยู่เพื่อนรวยอยู่
Cash rules everything around me ตีนฟาดปากก็ talking shit about me เพลงมึงกูให้แค่ครึ่งดาวไม่ต้องพึ่งรอกูแค่พึ่งสไตล์เดี๋ยวพวกมึงได้อึ้งยาวไม่จบยกแรกกูให้แค่ครึ่งราวให้กูเอาแค่ไปลายก็ได้สัตว์กูไม่ต้องพึ่งแซว50,000ที่มึงได้นั้นมันคิดตีนกู
สวยเจ็บมากเจ็บมากรอ
Homie you don't know what the fuck I've been through yeah I'm smoking loud I'm sipping lean too ชีวิตนี้กูมีแต่เพลง This is what I've been doing พวกมึงมันไร้รสนิยมโง่บัตร so classless แต่กูทำตั้งแต่สมัยยังอัดกับเทปคลาสเซ็ตเพียงแค่
ยาวอยู่ยาวอยู่ กูยาวนะกูยาว
puff puff แล้วก็ pass it so fucking classic
ปั๊มอยู่นะ โดนขาดเอารถตะกี้ ตายนะ
กูตัวสองกูยื้ออยู่
ไหว
ไอ้เฮ้ยกูตอนนั้นกูต่อยไปเยอะมาก กูตายนะ สวยเจ็บมากเจ็บมากตัวนี้ใจเย็น
สวย
สองมัดมาเดียว
สวย
สวย กูเข้าไปยำตัวแรก เฮ้ยยาว ตัวแรกหายเฮียกูยาวอยู่นะตัวแรกมันอะ
กูยาวอยู่กูยาวอยู่
ยาวอยู่ยาวอยู่
โดนเกี่ยว กูยาวอยู่
ยาวอยู่ตัวแรกมันกูยาวตัวแรกมันจะจบแล้วแป๊บนึง
รวยอยู่รวยอยู่
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วตาย ออกใครก็ได้ออกคนนึงออกคนนึง
กูออกเองกูออกเอง
กูเหลือ 70ไอ้กูเหลือ60
ออกคนนึง กูเหลือ60เหมือนกันตาย
กู 56กู56 ไอ้เหี้ย
มันเข้าไว้
กูยาว
กูยาวเฮ้ย
กูรวยอยู่กูรวยอยู่ใครต่อยผมอ่ะมาช่วยวงก็ได้นะผมต่อยอยู่
ตัวสอง กูตัวสอง ตัวสอง ตัดให้ กูยาวกูยาวเฮ้ย
โหยกูโดนสองเนี่ย
ตัดให้อยู่
กูยาว
โอ้กูตายนะ ไอ้เชี่ยมันเข้าไปชิบหายเลยโมชิ
กูยาวอยู่เนี่ย
โมชิตัดหลังเออ
รับดิ กูต่อยอยู่ตาย
สวยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปกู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 เออ
ปล่อยผมรัว
เออสวย